สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ ก็มาอัปเดตครับถนน อ่า เลียบคันคลอง ชลประทานที่ ที่หนองแซง มาอัปเดต เขาทำปูลาดยางเสร็จแล้ว อันนี้คือฝั่งของ เอ่อเขตจังหวัด พระนครศรีอยุธยานะครับ พอถึงตรงนี้ปุ๊บ อันนี้เป็นถนนลาดยางที่เพิ่ง เสร็จไปเมื่อ เมื่อวันก่อน นะครับ นี่เป็นถนนลาดยาง ก็ทำ เสร็จเรียบร้อยยังเหลือตีเส้นครับ ยังเหลือตีเส้น เส้นการจราจร เส้นเส้น การจราจรนะครับ แต่ว่า ก็ อืม ก็เรียบร้อยดี นะก็ใช้ได้ดี แต่ทางรู้สึกจะขนาดกว้าง ห้า เมตรเท่าเดิม นะครับ บอกว่ากว้าง ห้า เมตรเท่าเดิม ผมถามไม่รู้ว่าฝั่ง ฝั่งโน้นนะครับ ฝั่งทางด้านขวามือ เขาจะ เขาจะทำลาดยางอีกไหม แต่ก็ ก็ไม่แน่นะครับ ไม่แน่ อาจจะทำก็ได้ แต่ว่าฝั่งนี้ก็ โอเค เสร็จ เรียบร้อย ก็ต้อง ก็ต้องขอบคุณทางอำเภอหนองแซงแล้วก็ เทศบาลตำบลหนองแซงแล้วครับที่ ที่มาช่วยดูแล ประชาชนนะให้เดินทางได้สะดวก ทางก็จะเลยไปทางโน้นครับ ที่เขาทำเสร็จไปถึงสะพานอันโน้น ลาดที่ลาดยาง ก็เลยไปถึงสะพานโน้น นะก็จะมีไหล ไหลทางตรงนี้ นิดหนึ่ง ห้าเมตรนี่ก็ รถเล็กสวนกัน ได้ครับ แต่รถใหญ่ก็ต้อง หลบ ช่วงนี้ฝนตกเยอะครับ น้ำก็ มาเยอะเหมือนกัน เนี่ยคือน้ำที่ไหลมาตาม คลอง คลองส่งน้ำ นะก็จะมีไหลเข้าไป ใน ในนาของชาวนาครับเขาเปิดน้ำให้มันไหลเข้าไป ไปที่นาไม่รู้ว่าเป็นการ เอ่อ เติมน้ำให้นาข้าวชาวนาหรือว่าเป็นการ พร่องน้ำ เพื่อรอรับ น้ำฝนซึ่ง มาจากทาง ภาคเหนือนะครับได้ข่าวว่า ลงมา ใกล้แล้ว นะ ก็ถนนก็ ก็ดีครับเป็นถนนลาดยาง ทำยาวไปเลยโค้งไปหน่อยครับ เลยโค้งไปหน่อยก็จะเป็นเขตอำเภอ ภาชี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ถ้าห่างไปก็น่าจะสักกิโลหนึ่ง จากนี้ไปนะจะประมาณสักกิโลหนึ่งหรือกิโลกว่าๆแต่ไม่น่าจะเกินสองกิโลเมตร นะ ผ่านมาทางนี้ก็จะเป็น ไปที่ อำเภอหนองแซง นะแล้วก็เข้าไปที่ตัวเมือง สระบุรี ไปอำเภอเสาไห้สระบุรีไปทางนู้นนะครับ ก็ ตอนนี้ก็ สะดวกสบาย นะชาวบ้านผู้ใช้รถใช้ถนนก็ ก็สะดวกสบายมากขึ้น ปลอดภัยมากขึ้น นะครับถนนไม่เป็น หลุมเป็นบ่อเป็นคลื่นเป็นลูกระนาดเหมือนเหมือนเมื่อก่อน แล้ว ที่นี่ก็จะเงียบๆหน่อยครับวันที่วันเสาร์ ก็จะเงียบ เงียบสงบ ส่วนใหญ่ที่ไปทางโน้นก็น่าจะ ลัดไปทาง เข้าเขตอยุธยานะครับไป ทะลุออกแถวแถว หน้าวัดตะโกวัดหลวงพ่อรวยครับ ก็จะออกไปทางโน้น น้ำก็รู้สึกว่า ไหลเพิ่มขึ้นอยู่ครับ อ้อวันนี้ลดลงครับดูคราบน้ำแล้วลดลง ดู ดูว่าเป็นร่องรอยน้ำลด ตีเส้นจราจรเรียบร้อยแล้วครับสวยงาม ลาดยาง ทำถนนเสร็จเรียบร้อย ก็น่าจะเสร็จ เสร็จโครงการแล้วคงจะส่งมอบ งานได้แล้วแหละ ตรงช่วงสะพานข้ามก็โอเคครับ ก็ใส่ ยางมะตอยให้ เป็นไหลทางลง ได้ เช้าๆก็จะประมาณนี้ครับ อากาศเย็นสบาย นะรถลาก็วิ่ง ได้สะดวกสบาย ช่วงที่ฝนตกถนนก็จะดูสะอาดนะครับ นี่ก็ เป็นคลองส่งน้ำครับลอกเสร็จแล้ว นะก็ เอา หญ้า เอาขี้โคลน ออกไป ให้น้ำได้ไหลสะดวกมากขึ้น นะครับ ก็เตรียมตัวไว้ระบายน้ำช่วง หน้าฝนด้วย ฝั่งนี้ก็เหมือนกันครับ เรียบร้อย ทีนี้เรามาดู ถนนลาดยาง ปรับพื้นผิวการจราจรใหม่ครับโดย ลาดยางมะตอย นะแล้วก็ตีเส้น จราจรได้ สวยงาม ถนนก็จะสะอาดหน่อยครับเพราะว่า <laughs> ช่วงหน้าฝนนะ ฝนก็ตกลงมาเรื่อยๆก็ล้างถนนไปด้วยในตัว แล้วก็ยังเหลือ เอ่อ คลองนี่ไม่รู้จะลอกด้วยหรือเปล่า นะครับ คลองริมถนนทั้งสองฝั่ง อันนี้เป็นช่องที่ ชาวบ้าน สูบปล่อยน้ำ เข้าไปในนาครับ อันนี้ถนนเส้นเก่า น่าจะสร้าง น่าจะทำพร้อมๆกันกับฝั่งที่มาปรับแล้วนะครับ แล้วก็ถนนมันก็จะเป็น เป็นหลุมเป็นบ่อแตกร้าว ยุบตัว เป็นคลื่น นะ ของฝั่งนี้ก็ หญ้าเยอะอยู่เหมือนกัน นะพวกสวะ พวกหญ้าพวกดินโคลนกิ่งไม้ ก็จะแตกร้าวทรุดอย่างเงี้ยครับ ก็ตาม อายุการใช้งาน เสื่อมสภาพไป ส่วนมากฝั่งนี้ไม่ค่อยได้มีคนใช้เท่าไหร่ครับ เพราะว่า ถนนมันไป ลาดยางนี้ไปสุดแค่เขตของจังหวัดสระบุรี นะส่วนที่เหลือถัดไปในเขตของ อยุธยาเนี่ยเป็น เป็นคันดิน นะครับยังไม่ได้ปรับเป็นถนนก็ คนก็เลย ไปใช้ฝั่ง ฝั่งที่ลาดยางแล้วครับเป็นหลัก ก็ยาวออกไปถึง วัดตะโก อำเภอภาชีนะ ถ้าเลี้ยวซ้ายก็ไปหินกอง ไปอยุธยา เลี้ยวขวาก็ไป อำเภอท่าเรือ ไปสระบุรี ขึ้นไป โน่นครับ ลพบุรีเพชรบูรณ์อะไรทางโน้นก็ได้ไปได้ทุกที่เลยครับนะพอเลี้ยว พอถึงสระบุรีแล้วก็ไปได้ทุกที่ อันนี้คือฝั่ง คลอง ริมถนน ก็จะ รกหน่อยครับ ถ้ามาลอกก็ ถ้ามีงบมาลอกก็ดีครับ <laughs> นะ น้ำก็เยอะอยู่ครับตอนนี้ อย่างนี้ยังไม่ก็เยอะไหมน้ำก็มากครับแต่ยังไม่เยอะ นะ ส่วนฝั่งนี้ก็ มองมาก็เห็นแล้วครับนู่น นะก็ มารายงานความคืบหน้านะครับขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชม เจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ